กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาหน้าพ่อใหญ่จ่อย หน้าพ่อเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮาเฮาว่าพ่อใหญ่จ่อย มาเบิ่งข่าวเพิ่นพอแต่มาดำยังบ่เห็นพี่น้อง มาก็มาพ่อพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดมานี่โอ้ยสบายดีพี่น้อง
ยังยังกล้องหน้า <laughs> เพิ่นเพิ่นไหวทางหลังกล้อง เปล่าตายพี่น้อง เออจะใส่แถวนี่บ่
แม่
เพราะว่าที่ น้องเคยพี่น้อง
ใส่เบ็ดกบอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยไอ้สิมานประมาณสบายดีพี่น้อง
ใส่เบ็ดงมงยงมงย <laughs> เข่าพ่อใหญ่กันงามงามเนาะ
แม่น
เออ
งามได้
งามงาม งัวเราสามตัวอยู่นี่
อ๋อจะมีแต่น้ำเต็มเต็ม
เออ อืมงามหลายหลาย
ไปทางไหนอีกเนาะ
มืดผ้ามืดพ้นมาเลยพี่น้องเอ้ย จักสีแนวใดแหละแม่น้องแก้มบุ๋มนี่ สิเมื่อได้หรือบ่เด้อ
โอ้ยผมเลือกว่าได้ก็กินกันอีกแรง
<laughs> อิว
ว่าเรื่องกิน
ว่าเรื่องกินกับสุดยอดเลยแหละพี่น้องเอ้ย
กิน อุ้ย มาพ่อก็มาตายสุดยอดเลยกินพี่น้องเลย
วิธีใส่เบ็ดกะเออ มีขี่กระเดือนพี่น้องเสียบใส่ มืดผ้ามืดพ้นมาเลยพี่น้องก็คือคือสิเห็นนำกันเนาะ มืดมาเลยเด้นี่
อืม
เราตายมาสิถืออยู่บ่คันฝนตก
จักว่า รุ่นรุ่นมึงพี่น้องเลย
โอ้ยขนาดตัดก็ยังมีหญ้าอยู่เลยเนาะ
มีอยู่บ่ อันนี้หมดตัดโอ้มืออื่นสิมาตัดทางนี้จ้ะ
หญ้าลายเนาะ
แม่นแม่น โอ้ยน้ำเต็มหมด
น้ำลายพี่น้องเอ้ย ผาเบิ่งผาส้มน้ำกันพี่น้องผาเบิ่งผาส้มเด้อ ป้าบ่าวตาย
นี่
หญ้า
แม่น
โพดโพว่าหญ้าพี่น้องเอ้ยคันนาไปจนสิบ่ได้
อื่นอื่น
อืม
อื่นเซ็ตแท้ปลาตายตัดพี่น้องเอ้ย
คันนาพอใหญ่จ่อย
เยี่ยม
บ่าวตายใส่กระบุดอยู่บ่ฮะ
ใช่
เออ ข่อยก็เหนียงตีนนะข่อยมัน เนาะ
มันหกเกิน
มันหกเกินเนาะ คันตัวนี้หกหก
ไปมาเขาก็ย่านย่านเลยนะ
บัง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 
ว่ามันหกเกินไปมาเขาก็สิขึ้นยากยากเลย
ขีดยะนั่นเลย
ว่าเขาแม่นบ่เห็น
งามเนาะขาวพอใหญ่แท้นี่เนาะ
นี่นี่
อื
อยากว่า
ม หักแถวดำก่อนมีแต่หญ้าเนาะ
ทางน้ำมันมันแบบว่ามันแดดหลายเด้
อืม
กระดามแผงมันแดด
เบ็ดจากหลังค่ะ
เด็ดแปดสิบหลัง
โอ้
<laughs>
แปดสิบลังก็ลายเติบเลยเนาะ
แน่
บ่าวต่ายคนขยันเด้อพี่น้อง คนขยันหาอยู่หากินก็ดูดูไปมาคันเมื่อบ้านเพิ่นน่ะมาแล้วได้หนูมาผากเลยพี่น้องเอ้ย
โน่
พอเพิ่น
เพราะว่าเฮาฮู้ว่าเฮาฮู้ว่าพ่อใหญ่เพิ่นมัก
พังพัง พอน้องกิ๊กว่าว่าอยากไปเด้เพิ่นว่า
โอ้คันมื้อใดเพิ่นสิไปเดี๋ยว
อืม
บอกเด้อ
หนูน่ะเนาะ
แม่น ว่าเฮาสิพาไป
เออ เออ เลี้ยวนี่ก็หยาลายอยู่บ่าตายเลี้ยวนี่คันตัวนี้ก็
แม่นเฮาเลยไปตัดทางนั้นมื้อก่อนเมื่อวานไปตัดไปตัด
สำนี่นะ อ่ะ นี่นี่นี่คันน้ำเจ้านี่ก็ลายอยู่
ดก
อืม
เฮาก็สิหาใส่เจ้า
ธรรมชาติพี่น้องธรรมชาติเขาย่ำมันแรงๆเนาะ
โน่ ตอนหนูบ้านเฮานี่มีหลาย
เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้ อ
เราไปหา
อืม เอาใส่ต่ำปานนั้นบ่เด่น
โอ้ยจังหน่อยมันก็เงยขึ้น
เออ ใส่ต่ำเขาว่าได้กบหน่อยได้ คันใส่ <laughs> คันใส่สูงน่ะได้กบใหญ่ซ่าแม่น้องแก้มบุ๋มเคยใส่ตะกี้
โอ้เพิ่นว่าเนาะ
เพราะว่าเฮาบ่เคยเฮาบ่มีผู้ชายพี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ดก็ต้องใส่เอง สมัยก่อน สี่ห้าปีเลยแหละใส่เบ็ด
มันใส่ต่ำใส่สูงก็ถือกบใหญ่เพราะว่ากบใหญ่มาเห็นดี
แม่น กบใหญ่มาเห็น
แม่นถ้ามีกบใหญ่ถือกบใหญ่โลด
พูนเพิ่นว่า
มันก็เงยขึ้นเบ็ด
อืม
เวลาเขาโก่งลงแบบสี่มันแล้วเขา
อืม
ปาไว้มันก็มันก็สิยกขึ้นอีก
อืม อืม มืดผามืดผลพี่น้องเอ้ย กระทักกาโด
มันลุ้นนำกันว่ามื้ออื่นมันสิหมานบ่หรือมันสิบ่หมาน
มาลุ้นนำกันมื้ออื่นสิมานบ่หรือบ่มานว่าซ่าน
ฝนตกนี่ก็บ่ค่อยหมานปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย
มันมีหน้ามันสิมีอยู่บ่ไปทาง
เดี๋ยวเราก็ใส่อยู่นี่อีกก่อนจักหลัก
บ่มีบักข้อบ่กกนี่แต่เก่ามีบักข้อนะ โอ้
นี่ก็บ่หลายหมาก
มันนี่ก็ค่ำแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ค่ำลงแรงแล้ว
เพิ่นได้ไปฮะ
พัดแต่
โทรบอกเขาโลด
เฮ้อ
พาไป
เออ
พาไปบ่มีหยังก็ได้ดอก พาไปพอได้ม่วนพาไปเบิ่ง
อืม
เราไปหาแนวใด
กล้องสั่นกล้องหยังก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ
บางทีก็สิเป็นสั่นๆอยู่
อืม
กล้องมันกับ บ่อยากปานใดพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่อยากปานใดพี่น้อง
แล้วอีกอย่างหนึ่งเฮาก็มือใหม่
มือใหม่ยังอยากสั่นล้วนๆเลียนๆ
แม่น ที่ถ่ายก็ยังบ่อยากสู้รายละเอียด
แต่ว่าวก็ยังสั่นล้วนๆเลียนๆเลยพี่น้อง
มีติงมีสายนิดหนึ่ง
โอ้ ข้าวสวยข้าวสวย แม่นบ่
จักสิมานบ่มานดอกพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นลุ้นนำกัน แต่ฝนบ่ตกนี่
สิมานบ่มานเพิ่น
บ่ตายว่าอุ้ย ร้อยทั้งร้อย ต้องถือ
พุ่น ก็ <laughs> ก็ถือ
<laughs> ร้อยทั้งร้อยต้องถือ
เออ
บ่ถือหลายก็ต้องถือหน่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าลิ้นว่าหัวเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
นี่เจตัวนี้ การใส่นะเป็นหยังสิบ่ได้ก็ได้หั่นแหละเนาะ
อืม
การเฮาได้ใส่นะ เสียบขี้กระเดือนพี่น้อง
ก็สิแบบซี่แหล้วพี่น้อง
อ่า
อุ้ย ไปต่อ
คือบ่ไปคันตัวนี้เลี้ยนี่นี่
ไปใส่มาพี่แหละ
ไปพี่
ไปใส่มาพี่แหละใส่พี่ แล้วนี่พอมันไปที่งานเราไปเนาะ
อืม วิธีใส่เบ็ดพี่น้องเสียบขี้กระเดือน
จุ๊บ ไปสี่รถพี่น้อง
อ่า
นะ
คนมานหากิน หายังกับมานเบิดแหละพี่น้องเอ้ย ใส่ยังกับมานเบิดนี่น่ะผักกะแยงบ่อึดเนาะ
อืม
เมื่อละเก็บเมื่อนี่เด้อ น้องบิวบ้านน้องบิวบ่ได้มีบ้านเจ้าน่ะบ่ได้มีเด้อ
แม่น พักแง่งเขาเม เป็นแพงพี่น้องเอ้ย
เพิ่นแพง
พยายามมาถอกดินที่ถมเฮือนเพิ่นก็ พูดเอาไปเมียนคือเก่า <laughs> ขุดออกแล้วก็มาปลูกใช่ไหมอีกพี่น้องเอ้ย
อืม
ปลูกว่อนไม้ไปเรื่อยๆเพิ่นว่าย่านดินถมเพิ่นสิได้เพิ่น
แต่เพิ่นสิดีใจนะบ่าวตายเนาะ
โดย
อืม ดีใจนำยายเด้อเฮากันเนาะพี่น้อง อืม
ดีใจจนนอนบ่อยากหลับเลยพี่น้องเอ้ย
เลาะอยู่เบิดคืนค่ะว่ะ
บ่ได้ว่าแต่บ่ได้ว่าแต่ยายบ่ตายก็ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย
ว้าดีใจหลายเพิ่นว่าเอ้าเฮานอนตูบหลายปีหลายเดือนแล้วเนาะ
โดย
เฮาก็บ่เคยได้แบบนี้แม่นบ่
แม่น สำหรับตู้บ่ตายนี่ความคิดนี่จักปีใดสิได้พี่น้องเอ้ยคันว่าหาไปเรื่อยๆก็จักเฮิงปานใด
แม่น แม่นเฮาก็ดูว่าพื้นว่าเฮาก็บ่แม่นขี้คร้านเนาะ
โดย
หากดูหากเฮ็ดได้มันบ่ได้บ่มีคือหมู่พี่น้องเอ้ย
แม่น เฮาก็จักสิเฮ็ดแนวใดแหละ คัน
คือชีวิตบ่าวตายนี่ก็ได้
คันว่าค่าแรงก็พอแต่ส่ำนั้น หาไปก็พอแต่ได้กินก่อน
อืม
บางทีก็บ่พอกินซ้ำพี่น้องเอ้ย สิว่าไปหลายก็ได้
อืม คันบ่เฮ็ดบ่หาแฮงเต็กเนาะ
โดย
ตะกี้หาขี้ซี่ได้กกกี่กงนี่นะ
ชีวิตบ่ว่าจะไผเนาะ
ไปคือการ
ทำมาหากินแบบนี้แหละ
เคยถูกเคยยากพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได๋แหละ
หาแห้งขาอันนั้นไปหาก็ได้มื้อละร้อยสองร้อยพี่น้องเอ้ย
เออ
สิเอามาแต่ไสมาเฮ็ดเพื่อนเฮ็ดซานก็ได้
อืม
เหลือจาก ซื้อข้าวซื้อน้ำจะได้มา อันนั้น จะได้มาเก็บไว้เฮ็ดเฮือนมื้อละห้าสิบบาทหกสิบบาท
เมื่อละหกสิบบาทจักยามใดสิได้เนาะ
แม่น
คันนั้นผู้ใหญ่ใจดีบ่ซอยก็โอ้ยบ่ได้ส่ำนี้ดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ปานนี้พี่น้อง
ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เฮาก็ เมตตาสงสารเพิ่นเฮาก็บ่มีหยังสิซอย คือแม่น้องแก้มบุ๋มนี่ก็
อืม จะได้จะให้กำลังใจกันนี่แหละพี่น้อง
ได้แต่ให้กำลังใจยายนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เฮาก็ดีใจเด้เพราะว่า
หมื่นเออ
มีผู้ให้กำลังใจแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีอีก ที่ว่า เมตตาสงสารพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ก็สมมาภาควรแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้อง
โดย โดย สบายดีพี่น้อง